ทุกคนรู้ไหมคะว่ากล้อง iPhone ที่เราใช้กันอยู่ทุกวันเนี่ย โดยเฉพาะในโหมดของการถ่ายวิดีโอ กว่าที่จะมีการพัฒนากล้องออกมาแต่ละตัวเนี่ย เขามีการวางแผนกันนานถึง สาม ปี ฟังไม่ผิดค่ะ นานถึง สาม ปี แล้วทำไมมันถึงนานขนาดนี้ สาวก Apple ห้ามพลาดคลิปนี้เลยค่ะ
ในช่วง work from home ที่ผ่านมาเนี่ย แอปพลิเคชันที่คนใช้ประชุมทางไกลทำงาน หนึ่งในนั้นก็คือแอปพลิเคชัน Zoom ใช่ไหมคะ ล่าสุดเนี่ย Zoom เขาก็จะมีการเปิดตัวฟีเจอร์ใหม่ นั่นก็คือฟีเจอร์แปลสดมากถึง สิบสอง ภาษาค่ะ โอ้โห แบบนี้นะคะ ไม่ว่าเราจะประชุมภาษาไหนๆเนี่ย มาเลยค่ะ พร้อมไม่งงแน่นอน เพราะฟังออกทุกภาษาค่ะ ทั้งหมดนี้นะคะจะเป็นยังไง เดี๋ยวพวกเราเล่าให้ฟังในแบไต๋ Weekly ข่าวไอทีกับดาวและเดือนค่ะ
ก่อนอื่นนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือน และกด subscribe ให้กันหน่อยที่ช่องแบไต๋ค่ะ คลิปที่แล้วนะคะ ถ้าใครยังจำกันได้เนี่ย เราพูดถึงอินฟลูเอนเซอร์คนแรกของเกาหลีใต้กันไปแล้ว คลิปนี้ค่ะเราจะพามาดูอินฟลูเอนเซอร์คนแรกของไทยกันบ้าง เธอจะมีไลฟ์สไตล์เป็นยังไง แล้วก็ความสามารถของเธอเนี่ยจะสุดว้าวแค่ไหนไปดูกันค่ะ มีใครจำได้กันหรือเปล่า อี พี ที่แล้วเนี่ยเราพูดถึงอินฟลูเอนเซอร์คนแรกของเกาหลีใต้ที่ชื่อว่าน้องโรซี่กันไปแล้ว แต่ว่าไทยเราเองเนี่ยก็ไม่น้อยหน้านะคะ ก็มีการเปิดตัวอินฟลูเอนเซอร์เหมือนกัน ชื่อว่าน้องไอไอริน เขาเป็นอินฟลูเอนเซอร์คนแรกของประเทศไทยที่มีการเปิดตัวไปหยกๆ มาดูประวัติของเธอกันค่ะ น้องไอไอรินเนี่ยเขามีชื่อว่าน้องไอ เกิดวันอาทิตย์ที่ หนึ่ง ตุลาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม เธอเพิ่งอายุ ยี่สิบเอ็ด ปีเอง วัยรุ่นมากๆเลยนะ แล้วก็กรุ๊ปเลือดของเธอเนี่ยก็คือกรุ๊ปเลือด เอ บี มีการระบุอาชีพเอาไว้นะคะว่าเป็นครีเอทีฟ ฟรีแลนซ์ แล้วก็อินฟลูเอนเซอร์ ขอบอกนะว่าความสามารถของเธอเนี่ยสุดว้าวมากๆ นั่นก็คือมีความสามารถในด้านการเต้น การเล่นดนตรี แล้วก็การถ่ายภาพ ตอนนี้นะคะเธอเนี่ยเป็นตัวแทนของบริษัท เอส ไอ เอ Bangkok พร้อมที่จะให้บริการเป็นพรีเซนเตอร์ หรือว่าจะถ่ายแบบโฆษณาไปจนถึงมิวสิกวิดีโอ แล้วก็รับรีวิวสินค้าต่างๆ ถือว่าเปิดทางเลือกใหม่ๆให้กับแบรนด์เลยนะคะ แต่ว่าตอนนี้เนี่ยเราก็ยังไม่ได้เห็นผลงานของน้องไอรินนะคะ ว่าจะออกมาในรูปแบบไหน แต่พูดมาแค่นี้แล้วเนี่ยมันก็แสดงให้เห็นถึงว่าทิศทางของการโฆษณาเนี่ยเขาอาจจะมีทางเลือกใหม่ๆมากขึ้น หวังว่าการเกิดขึ้นของน้องไอรินในครั้งนี้เนี่ยจะนำมาซึ่งการเปลี่ยนแปลงของวงการโฆษณาบ้านเราเลยก็ว่าได้ค่ะ เรียกได้ว่าอีกไม่นานเนี่ยเราก็คงจะได้เห็นอินฟลูเอนเซอร์เสมือนจริงแบบนี้เกิดขึ้นมาอีกแบบเรื่อยๆเลยนะคะ ว่าไปว่ามาเนี่ยเราก็แอบอิจฉาน้องไอรินเหมือนกันนะ ที่เขาจะมีอายุ ยี่สิบเอ็ด ปีตลอดไปแบบไม่มีวันแก่เลยละค่ะ
รู้หรือเปล่าว่ากว่าที่กล้อง iPhone จะออกมาสักรุ่นหนึ่งเนี่ย เขาใช้เวลาวางแผนนานถึง สาม ปีเลย เอ๊ะ ทำไมถึงนานขนาดนั้นนะ หนึ่งในไฮไลท์เด็ดของสมาร์ทโฟนจากค่ายผลไม้อย่าง iPhone เนี่ยคงไม่พ้นคุณภาพกล้องค่ะ ซึ่งเจ้าหน้าที่ของ Apple เนี่ยเขาก็ออกมาให้สัมภาษณ์เลยนะคะว่าเบื้องหลังของการผลิตกล้อง iPhone เนี่ยเขาต้องใช้เวลาวางแผนพัฒนายาวนานถึง สาม ปี เพราะว่ามันคือจุดเริ่มต้นในการระบุสเปคสำหรับชิปรุ่นนั้นๆนั่นเองค่ะ นอกจากนี้แล้วเนี่ยก็ยังจะต้องมีการวัดขอบนูนของกล้องด้วย ว่าจะมีขนาดใหญ่เท่าไหร่ด้วย โดยเฉพาะฟีเจอร์ใหม่ที่เขาปล่อยออกมาอย่างโหมดภาพยนตร์ Cinematic Mode ของ iPhone สิบสาม เนี่ยมันก็เป็นกระบวนการที่ค่อนข้างยาวนานแล้วก็ยากเย็นอยู่พอสมควร แต่ก็อย่างที่ใครหลายๆคนบอกนะคะว่าอะไรที่ได้มายากๆเนี่ยมันก็เหมือนสิ่งที่มีคุณค่าที่สุด ดังนั้นแล้วเนี่ยการที่จะเพิ่มระบบกล้องใหม่ขึ้นมาทุกปี พร้อมๆกับการพัฒนาฟีเจอร์ที่ดีขึ้นมาด้วยเนี่ยก็เป็นงานที่ไม่ง่ายเลยล่ะค่ะ แล้วก็เป็นความกดดันของทีมผู้พัฒนามาโดยตลอด ซึ่งทีมงานเขาก็บอกนะคะว่าพวกเขาเนี่ยไม่ได้ขอให้ทีมพัฒนาในสิ่งที่เป็นไปไม่ได้ แต่ว่าขอให้กล้องเนี่ยพัฒนาสู่จุดที่ดีที่สุดในทุกๆปีค่ะ โดยเป้าหมายของ Apple ในเรื่องกล้องเนี่ยก็คืออยากให้นักถ่ายภาพสมัครเล่นแบบเราเนี่ยหยิบ iPhone ขึ้นมาถ่ายภาพแชะแชะแชะโดยที่ไม่ต้องกังวลเรื่องสภาวะแสงภายนอก หรือว่าไม่ต้องเข้าไปที่การตั้งค่าเพื่อเปิดปิดระบบบางอย่างตลอดเวลาให้ยุ่งยากเลยล่ะค่ะ
เอส เอ็น Money เขามีการระดมทุนครั้งล่าสุดเนี่ยอีก หนึ่งร้อยห้าสิบ ล้านเหรียญสหรัฐทำให้ตอนนี้นะคะเขากลายเป็นฟินเทคยูนิคอร์นรายแรกของไทยเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ ต้องเล่ากันก่อนนะคะว่าบริษัท เอส เอ็น Money จำกัดเนี่ยมีการก่อตั้งขึ้นเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ตอนนี้นะคะเป็นบริษัทฟินเทคสัญชาติไทยเพียงแค่รายเดียวนะคะ ที่ให้บริการครอบคลุมถึง หก ประเทศ ในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ไม่ว่าจะเป็นไทย เมียนมา กัมพูชา อินโดนีเซีย ฟิลิปปินส์ แล้วก็เวียดนาม ถ้าพูดถึง เอส เอ็น Money แล้วนะคะ ก็คือหลักๆของเขาเนี่ยเขาจะเป็นผู้ให้บริการ True Money Platform Digital Payment แล้วก็เขาก็ยังมีบริการทางการเงินดิจิทัลชั้นนำที่จะให้บริการผู้ใช้มากกว่า ห้าสิบ ล้านราย ผ่านแอปพลิเคชัน True Money Wallet และเครือข่ายตัวแทนกว่า แปดหมื่นแปดพัน รายทั่วภูมิภาค เอส เอ็น Money เนี่ยเรียกได้ว่ามีการเติบโตอย่างก้าวกระโดดในช่วงหลายปีที่ผ่านมาเลยนะคะ เมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เนี่ยบริษัทของเขาก็มีการทำยอดผ่านธุรกรรมผ่านแพลตฟอร์มรวม หก ประเทศ อยู่ที่ หนึ่งหมื่นสี่พัน ล้านเหรียญสหรัฐ หรือว่าคิดเป็นเงินไทยประมาณ สี่หมื่นเจ็ดพัน ล้านบาท โดยที่ไทยของเรานะคะก็มีอัตราการเติบโตของยอดการทำธุรกรรมรวมสูงสุดอยู่ที่ แปดสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ระหว่างปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบสาม โอ้โห ถือว่าเป็นอีกหนึ่งความภาคภูมิใจของคนไทยเลยนะคะ ที่ประเทศไทยของเราเนี่ยมียูนิคอร์นด้านฟินเทคกำเนิดขึ้นเป็นรายแรกแล้วล่ะค่ะ
ใครใช้ Zoom เตรียมเฮได้เลยค่ะ เพราะตอนนี้เนี่ย Zoom เขาก็จะมีการเปิดตัวฟีเจอร์แปลสดถึง สิบสอง ภาษา บอกได้เลยนะคะว่าไม่ว่าจะเป็นภาษาไหนๆเนี่ยก็ฟังรู้เรื่องไม่งงแน่นอนค่ะ ช่วง work from home แบบนี้เนี่ยคงไม่มีใครไม่รู้จักแอปพลิเคชัน Zoom กันใช่ไหมคะ ล่าสุดนะคะ ตอนนี้เนี่ยทางแอปเขามีการประกาศเพิ่มการแปลสดมากถึง สิบสอง ภาษา แถมยังเพิ่มการถอดเสียงอัตโนมัติมากถึง สามสิบ ภาษา ด้วยความสามารถของระบบ เอ ไอ ที่เขาสามารถเรียนรู้ได้ด้วยตนเอง แล้วก็ Zoom เนี่ยเขาก็นำมาปรับใช้นะคะ เพื่อให้สามารถแปลงเสียงคนพูดออกมาเป็นข้อความได้ด้วย โดยการแปลแบบเรียลไทม์หรือว่าแปลสดที่ Zoom จะใส่ลงไปเนี่ยทำให้การสื่อสารสะดวกมากยิ่งขึ้น แล้วก็ลดปัญหาความไม่เข้าใจภาษาได้ด้วย โดยข้อความที่แปลเนี่ยก็จะถูกนำมาแสดงออกมาเป็นตัวอักษรบนหน้าจอนะคะ คล้ายๆกับเวลาที่เราดูหนังที่มีคำบรรยาย ยังไงก็ตามนะคะ ตอนนี้เนี่ย Zoom เขาก็ยังไม่ได้ประกาศนะคะ ว่าภาษาไหนจะถูกนำมาใช้แปลแบบเรียลไทม์กันบ้าง ยังไงก็ต้องรอติดตามกันต่อไปค่ะ เท่านั้นยังไม่พอนะคะ Zoom เนี่ยเขาก็ยังมีการพัฒนาห้องประชุมที่มีไวท์บอร์ดอเนกประสงค์ โดยที่มีการร่วมมือกับทาง Facebook เพื่อที่จะสร้างสรรค์ให้ฟีเจอร์นี้เนี่ยเปรียบเสมือนกับการทำงานอยู่ในห้องประชุมแบบเสมือนจริงเลยล่ะค่ะ แต่ฟีเจอร์เหล่านี้เนี่ยเขาก็ไม่ได้กำหนดเวลาเปิดตัวที่ชัดเจน ยังไงก็ตามก็ถือว่าเป็นฟีเจอร์ที่น่าสนใจเหมือนกันนะ ซึ่งก็น่าจะได้ถูกนำมาใช้งานจริงในเร็วๆนี้แหละค่ะ อย่าลืมนะคะ ถ้าไม่อยากพลาดข่าวสารดีๆ ข่าวไอทีกับดาวและเดือน
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือน หรือว่ากด Subscribe ให้กับพวกเราหน่อยที่ช่องแบไต๋ค่ะ
แล้วพบกัน
แล้วพบกันอี
อีพี
พีหน้าค่ะ
หน้าค่ะ
คุณผู้ชมครับ ชอบกดไลค์ ใช่กดแชร์ กด See First หรือ Subscribe ติดตามแบไต๋ เราจะมีเรื่องดีๆแบบนี้มาให้คุณเสมอแหละครับ ชอบช่วยแชร์ด้วยนะครับ